ข่าวสดวันนี้อยู่กับนาย
โอ้ย
คุณชื่ออะไรนะครับ ชื่อตัวละครคุณอะ
อะไรวะ มิสเตอร์จวจวบ
อ่าข่าวสดวันนี้อยู่กับมิสเตอร์จบจบ จบจบวงเล็บซุปเปอร์แหลก แหลกไม่พอ map ไม่โหลดอีก
แหลกชิบหายเลยเนี่ย
<laughs> แหลกไม่พอ map ก็ไม่โหลดอีกโอ้ เขาจะไปไหนนั้นไม่มีใครรู้ดูดูดูความแหลกเขา
โอ้ย
เขามาถึงตรงนี้ เขาก็จอดรถพับ
แล้วกู
เรามาดูมุมกล้อง
แล้วกูก็ต้องหาอีกคนเดียว
เรามาดูมุมกล้องสูงกัน นะฮะ มิสเตอร์จบจบเขาได้ปีนเทรลเลอร์ขึ้นไป แล้วเขาก็ warp
เฮ้ย
warp แล้วก็ตก แล้วเขาจะปีนปีนรั้วไหมแล้วเขา warp warp ขึ้นเทรลเลอร์อีกครั้ง โดด เฉียดตายมากครับเมื่อกี้
ติดเหี้ยเลยเนี่ย
ท่อแก๊สใช่ท่อแก๊สเนี่ยเรามาดูมุมสูงกัน มิสเตอร์จบจบ อ่า ได้กี่อันแล้วครับขอสัมภาษณ์ได้กล่องนมกี่อันแล้วครับ
ข้างบนไหนวะ อันเดียวครับ
อันเดียวครับ มันมันมันให้เก็บกี่กล่องครับผมขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ
ไหนวะ
นายครับ โดดลงอย่างนี้เอ้าเอ้า
โอ้เจ็ด
วิธีคนจริงครับวิ่งกลางถนน โดยที่ไม่รู้กลัวรถชนตาย
นู่นในอีกกล่องหนึ่ง
ไม่ไงไปต่อยชาวบ้านด้วยครับพี่ตัวจบจบเรา สุดจริง วิ่งผ่านเลย ได้กี่อันแล้วครับ
อยู่ไหนอีกวะ
ได้กี่อันแล้วครับ
ใครมันมาอีก
เออเนี่ยมิสเตอร์จบจบเราได้ทำการยิงประชาชนทิ้งนะครับ นี่ไงสับไปทีนึง สับลมไปทีนึงครับเมื่อกี้เดี๋ยวได้เปลี่ยนมุมกล้องเห็นหน้าเขาชัดๆหน่อยฆาตกรคนนี้ปล่อยเอาไว้ไม่ได้ สลับมุมกล้องครับ เราไปปีนช่องแอร์ขึ้นไป ไม่ใช่ช่องแอร์ครับกำแพงครับ หากลูกหลานท่านดูอยู่โปรดระมัดระวังชายคนนี้
โปรดทำตาม
อย่าทำตามอย่าหาทำ อย่าหาทำอย่าหาเล่นเกมนี้ ลบทิ้งซะ
อย่าหาเล่น
ไม่ต้องซื้อลบทิ้งซะ
ลบไป ไม่ซื้อครับได้มาฟรี
ครับไม่ต้องซื้อครับไม่ต้องเอารับฟรีครับลบทิ้งครับ เอาคอมไปขายครับไม่ต้องเล่น เขายิงผู้บริสุทธิ์เหรอเนี่ย
บริสุทธิ์ก็เครียดแล้วครับจุดแดงแป๊ดเลยนั่น
เอาอ่ะผมเปลี่ยนมุมกล้องครับไม่เอาเขายิงติดกำแพงครับ ติดทุกดอกครับ <laughs> ขณะนี้ก็ได้ทำการ ต่อสู้กับผู้ต่อต้าน ปลาน้อยหนาไปแล้วครับ บึ้มดอกแรก ไม่เห็นมุมน้อยหนาครับบึ้มดอกสอง ก็ได้เก็บปืน ยิงไปครับลูกโดด
โอ้ย
มิสเตอร์จบโจครับ
ยิงแม่งไม่โดน
มิสเตอร์จบโจครับ คุณได้กล่องนมกี่กล่องแล้วครับ
ไม่รู้ครับรีเลือดก่อนครับ
โอ้โห งั้น งั้นผู้ประกาศข่าว รายงานข่าวแค่นี้นะครับมิสเตอร์จบโจครับ